เข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เมนูเพิ่มเพื่อน กดค้นหา search คำว่า แอท วี อี โค อันเดอร์สกอร์ ที เอช จากนั้นกดปุ่มเพิ่มเพื่อน เปิดเข้าแชทไลน์ จะแสดงหน้าต่างดังนี้ เลือกสมัครสมาชิก จะแสดงรายละเอียดและแบบฟอร์มการสมัคร เลือกสมัครสำหรับ Dealer กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน เมื่อกรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้ว กดส่งและรอเจ้าหน้าที่ตอบกลับ หลังจากเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับแล้ว จะได้รับบัตรตัวแทนจำหน่าย ชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน และเว็บไซต์ในการเข้าระบบ นำรหัสที่ได้มาเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว ทำการสั่งซื้อโดยกดปุ่มที่ตะกร้า กรอกรหัส Dealer คลิกตรวจ จะแสดงข้อมูลสมาชิก กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เลื่อนลงมาเพื่อเลือกสินค้าที่ต้องการ โดยคลิกปุ่มสีฟ้าหน้าสินค้าที่ต้องการ ตรวจสอบจำนวนที่ต้องการ กรอกยอดชำระ ระบุประเภทการชำระ เมื่อตรวจสอบถูกต้องครบถ้วนแล้ว กดปุ่มบันทึก จะแสดงหน้าต่างรายละเอียดการสั่งซื้อ